สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ประเทศเวียดนามนะคะ ตอนนี้เพิ่งเลิกงานจากงานโชว์ก็มานั่งกินซูชิ นะคะซูชินี่
มา
อยู่กับ น้องอีฟใน อีฟนี่ <laughs> นี่ค่ะ อยู่ที่นี่อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมนะคะ โรงแรมพักอยู่ที่ไอบิสถูกปะไอบิส
ไอบิส
ใกล้ๆกับ เดินไปประมาณ3 นาทีก็ถึงแล้วถึงงานแล้ว ใกล้ๆกันเลยนะคะฝั่งตรงข้ามกัน ให้ดูวันนี้ว่าเรา diet นะคะ แต่ดูรองเท้า
diet มากเลยค่ะ โคตร diet เลย
ยังมาไม่ครบด้วย อันเนี้ยข้างในเป็นข้าว มาแต่อร่อยมาก มันหวานหวานๆลองชิมดู
ดูแล้วกันนะคะว่า diet หรือเปล่า
เอ อ คือปากอะ diet อุ้ยกินแซลมอนอะไรเงี้ย แต่แบบลงมาแล้วแบบ ไก่อย่างงี้
ไม่ใช่เลย
เทมปุระอย่างงี้ ข้าวมีอยู่ข้างล่าง แล้วก็เหลือปลายังไม่มา แซลมอนมีค่ะ แซลมอนอยู่นี่ แต่ว่าก็ยังมีอย่างอื่นด้วย เออ เป็นไง
เดี๋ยวบอกว่า
มีเรื่องโจ๊กๆแบบในงานมอเตอร์โชว์มาเล่าให้ฟังหลายอย่างมาก เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไป ตอนนี้ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ไปเดี๋ยว บ๊ายบาย บ๊ายบาย